สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเช้าเช้าวันพุธนะครับที่ ยี่สิบ เดือนธันวาครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับวันนี้จะมาพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินะครับในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศแล้วก็ ภายในประเทศครับท่านผู้ชมว่าช่วงคริสต์มาสนี่ครับอีกวันสองวันก็จะถึงวันคริสต์มาสนะครับมีบรรยากาศและก็ความคึกคักแค่ไหนของสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราวันนี้ครับไปดูด้วยกันเลยฮะ วันนี้เป็นเวลาช่วงเช้านะครับประมาณสัก สิบโมงจะให้ดูบรรยากาศนะครับในส่วนของผู้โดยสารนะครับที่เดินทางกลับประเทศแล้วครับช่วงนี้ฮะ คึกคักมากเช่นกันทุกคนนี่ครับก็ยังคึกคักเช่นกันนะฮะ ส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมยุโรปนะครับบางประเทศหรือว่าส่วนมากนะครับเขาก็จะกลับบ้านครับไป เฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสครับก็จะทำให้นี่ครับบ้านเรานะครับบางบางบางส่วนบางที่ก็จะดูบางตาลงไปนิดนึงนะครับแต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปแล้วครับก็จะกลับมาคึกคักเช่นเดิมครับ ช่วงคริสต์มาสก็คล้ายๆกับวันสงกรานต์บ้านเราครับเป็นเทศกาลแห่งความสุขก็คือส่วนมากเขาจะกลับไปเฉลิมฉลองนะครับอยู่กับครอบครัวฮะ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับอันนี้คือภาพรวมของในห้องโถงผู้โดยสารขาออกนะครับระหว่างประเทศนะครับท่านผู้ชมจะให้ดูครับนี่ฮะ ใครที่ต้องรอไฟล์นานๆตรงนี้ก็จะมีนะครับมีร้านกาแฟให้ นั่งดื่มนั่งชิมนะครับทุกคนนะครับก็เป็นสิ่งใหม่ที่ที่เกิดขึ้นครับในชั้นสี่ครับของสนามบินสุวรรณภูมิครับนี่ฮะ แถวยาวๆที่เห็นทุกคนตรงนี้ก็คือนะครับเป็น เคาน์เตอร์นะครับ อ่าคืนเงินเงินคืนนะครับของ VAT refund นะครับสำหรับคนที่มาช้อปปิ้งบ้านเรานะครับในห้างในร้านค้าที่มีอ๋อได้ดัน ซื้อ ลูกค้าครับ สำหรับใครที่ซื้อของนะครับก็นำใบเสร็จแล้วก็นี่ครับมาขอเงินคืนได้ครับภาษีเงินคืนได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ VAT refund ครับนี่ฮะ คนแสดงว่านี่ครับเห็นไหมครับเยอะมากก็แสดงว่าเข้ามาเที่ยวบ้านเราก็ เยอะพอสมควรแล้วครับตอนนี้ก็ส่วนหนึ่งก็กลับไปแล้วนี่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในส่วนของผู้โดยสารขา ขาเข้าด้วยนะครับทุกคนอันนี้คือให้ดูส่วนขาออกก่อนครับ Sorry นี่ครับเยอะจริงๆเลยเห็นไหมครับเยอะมากฝั่งนี้ก็เยอะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อากาศวันนี้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่อยากรู้นะครับบรรยากาศช่วงเช้ากรุงเทพมหานครวันนี้ก็เย็นลงนิดนึงครับเย็นลงกว่าเมื่อวาน สองสาม วันที่ผ่านมาครับประมาณสัก สองสาม องศาครับ ว้าวทุกคนตรงนี้เยอะมากเลยนะครับ All Airflot นี่น่าจะเป็นของเที่ยวบินของรัสเซียนะครับทุกคนนี่ครับนี่ครับบินกลับประเทศไปแล้วนี่ครับ เยอะมากเลยครับตรงนี้ก็โซนนี้เยอะมากเลย โอ้ ถามก่อนนะครับ ว่าไปไหนนะครับ เยอะจริง พี่ครับอันไฟนี้ไปไหนครับเนี่ยของของแอร์อะไรอะไร แอร์ฟลอร์ดอ๋อมอสโกรัสเซีย โหทุกคนนี่ครับเยอะมากจริงเลยครับเนี่ย กรุ๊ปใหญ่มาก แอดมินเคยถ่ายให้ไปดูนะครับจะมี ในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าครับจะมีเจ้าหน้าที่ของ staff ทัวร์ครับมายืนรอกรุ๊ปของชาวรัสเซียครับซึ่งไปอยู่พัทยาครับในส่วนหนึ่งนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ อันนี้คือในส่วนของ เอ่อที่จะตรวจตั๋วเดินทางนะครับบัตรเดินทางขึ้นไปยังด่านตมครับทุกคนนี่ครับเป็นไฟระหว่างประเทศครับนี่ครับแถวก็จะยาวพิเศษครับเพราะว่าจะมีแค่ประมาณสี่ สามช่องครับสามช่อง โอ้ เยอะครับเยอะช่วงเช้าวันนี้ก็ยังเยอะเช่นเดิมนี่ครับ เนี่ยส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับบ้านอย่างที่ผมเรียนไปครับชาวยุโรปหรือว่าชาวเอเชียที่เป็นอ่า อ่านับถือศาสนาคริสต์ครับก็จะไปเฉลิมฉลองนะครับช่วงเทศกาลคริสต์มาสครับ นั่นแหละครับหลังคริสต์มาสก็จะคึกคักกลับมาเช่นเดิมครับช่วงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็ช่วงเขาดาวน์ครับก็จะเห็นนักท่องเที่ยวครับกลับมาคึกคัก เหมือนเดิมครับช่วงนี้ที่สนามบินนะครับในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าก็อาจจะดูน้อยไปนิดนึงครับ แต่ในส่วนนี้ครับวันนี้นะครับผู้โดยสารขาออกนะครับนี่ครับเยอะมากเยอะครับเยอะมากเลย ให้ดูภาพรวมของวันนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ โอ้เยอะจริงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟของเอเชียครับนี่ฮะ Spring Airline ครับ Spring Airline flight จีนครับทุกคนนี่ครับ ผู้ชมแสงย้อนนิดนึงนะครับขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เอ่อไม่แน่ใจนะครับอันนี้เป็นของ แลนเมแลนเม Airline ครับนี่ครับ โอ้เยอะมากเลยครับทุกคน ท่านผู้ชมเคยได้ยินชื่อไหมครับผมเพิ่งได้ยินชื่อเช่นกันนี่ครับนี่ให้ดู เอ่อ ไปชอง ชองกอง ให้ดูครับทุกคนนะไม่รู้ไฟอะไร เสฉวน สีฉวนเหรอครับอ๋อสีฉวนแอร์ไลน์ไป ไฮไฮโช <laughs> โทษทีท่านผู้ชมผมอ่านไม่ออก <laughs> นี่เยอะมากทุกคนเป็น flight จีนครับนี่ฮะ โอ้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าได้ครับแต่ว่าตอนนี้ให้ดูบรรยากาศในส่วนของผู้โดยสารขาออกก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อัปเดตท่านผู้ชมอ่าเท่าที่ผมเช็คมานะครับตอนนี้คือมาเลเซียครับเขานำบ้านเรานะครับในจำนวนของนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาเที่ยวครับเขามีมากกว่าเราครับท่านผู้ชมพอทราบรายละเอียดไหมครับว่า สาเหตุไหนหรือว่าประการไหนทำไม ประเทศมาเลเซียถึงมีนักท่องเที่ยว เข้ามามากกว่าบ้านเราครับ เกือบเกือบสองล้านสามล้านคนเลยครับ ผมอยากรู้สาเหตุเหมือนกัน ทั้งที่บ้านเราก็โปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวครับ เรื่องที่พักที่เที่ยวต่างๆ มันก็ถือว่าเป็นที่นิยมครับของคนทั่วไป แต่ว่าพอมาเฉลี่ยจำนวนนะครับ ส่งท้ายปีแล้วนะครับ เรายังตามมาเลเซียอยู่ครับ ก็ผมคิดว่าบ้านเราโดยเฉพาะนะครับการท่องเที่ยวต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่าเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้อ่าไม่สู้ของประเทศมาเลเซียครับ หรือว่าถ้าใครมีมีคำอ่าคำตอบที่ดีก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าเพราะอะไรโอ้ทุกคนตรงนี้แถวนี้ก็เยอะครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนไทยด้วยครับเห็นไหมเขาพูดไทยกันนะครับ I travel อันนี้
ขอโทษนะคะ ถ้าสมมติว่าจะใช้รถรถได้ไหมพอดีแม่เดินมา
อ๋อ จะใช้วีลแชร์ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งตอน
ให้ดูนี่ครับทุกคนไม่รู้ไปไหนกันเดี๋ยวเราลองถามดูก่อน ไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นครับคิดว่านะครับทุกคนเนี่ยฮะอันนี้เป็นกลุ่มคนไทยมาเที่ยวนะครับนี่ครับผมสอบถามน้อง staff เขาแล้วครับเขาบอกเลยครับคุณกรุ๊ปไทยชุดนี้ครับนี่ครับไปกับ iTravel นี่ครับเป็นกรุ๊ปจีนอ่าไปประเทศจีนครับไปกุ้ยหลินครับนี่ครับซึ่งกุ้ยหลินก็เป็นประเทศเป็นเมืองที่น่าสนใจและก็สวยงามครับของประเทศจีนนะครับไม่ใช่ไปเกาหลีไปญี่ปุ่นนะครับไปจีนครับไปกุ้ยหลินครับนี่ฮะกรุ๊ปใหญ่มากเลยนะครับคนไทยก็จะเที่ยวช่วงปลายปีแบบนี้ครับแล้วก็ช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงเทศกาลหยุดยาวครับอย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับก็จะไปเที่ยวต่างประเทศครับอย่างวันนี้ครับกรุ๊ปที่เราเห็นวันนี้ครับเป็นกรุ๊ปคนไทยครับก็ไปเที่ยวที่กุ้ยหลินครับนี่ฮะใหญ่เยอะมากครับกรุ๊ปหนึ่งเลยครับนี่ครับถัดมานะครับโลแอลทุกคนนะครับก็เยอะเช่นกันครับอันนี้เป็นกรุ๊ปของชาวเวียดนามนะครับเพราะว่าโลแอลก็จะเป็นของเวียดนามแอร์ไลน์ครับนี่ฮะคิวยาวตลอดเลยครับทุกคนช่วงเช้าวันนี้นึกว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะครับก็ยังเยอะเช่นกันครับเห็นไหมครับนี่ครับกรุ๊ปทัวร์ของชาวเวียดนามนะครับนี่ครับโลฝั่งนี้ก็จะเป็นแอร์อาราเบียแอร์อาราเบียน่าจะเป็นตะวันออกกลางครับทุกคนนี่ครับอืมเป็นเพิ่งได้ยินชื่อเหมือนกันทุกคนแอร์อาราเบียนะครับแอร์อาราเบียไม่รู้บินไปประเทศอะไรไปไปซาซาจาซาจาครับเป็นประเทศตะวันออกกลางทุกคน เอ ยู อี น่าจะเป็นแถวตะวันออกกลางแน่นอนเลยครับทุกคนนี่ครับแอร์อาราเบียครับท่านผู้ชมนี่ครับเคยได้ยินชื่อไหมครับแอดมินเพิ่งได้ยินชื่อวันนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับนี่ฮะ พี อาร์ ของ Fly Scoot นี่ครับไปสิงคโปร์ครับทุกคนเลยครับ ติดกับ Air Arabia ครับนี่ฮะ โลเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ จะให้ดูอันนี้เป็นน่าจะเป็นเที่ยวบินพิเศษนะครับเห็นไหมครับเป็นพระสงฆ์ครับนี่ฮะ เป็นของการบินไทยครับท่านผู้ชมไม่รู้ไปบินไปไหนไปกายา นี่ครับ คล้ายๆเป็นลามะหรือว่าเป็นชาวพระทางทิเบตครับท่านผู้ชมเห็นไหมเยอะมากเลย โอ้ นี่ครับเห็นไหมฮะ เป็นคล้ายๆเป็นกรุ๊ปทัวร์ทัวร์แบบคล้ายๆทัวร์แสวงบุญครับเห็นไหมครับทุกคนพระบ้านเขานะครับทุกคนใส่รองเท้ารองเท้าหนังด้วยนะทุกคนนี่ครับน่าจะเกี่ยวเรื่องอากาศนะครับอากาศที่หนาวเย็นนี่ฮะ เยอะมากประมาณเกือบเกือบห้าสิบคนเลยครับตรงนี้ฮะ ท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับสิ่งหนึ่งครับที่ ใหม่และก็สวยงามก็คือนะครับภายในตัวสนามบินนะครับชั้นผู้โดยสารขาออกครับก็จะมีต้นคริสต์มาสนะครับสวยงามมากครับประดับประดานะครับก็เป็นการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเช่นกันครับนี่ฮะ สูงเกือบถึงตัว หลังคาเลยครับท่านผู้ชมใหญ่มากนะครับก็ถ้าใครมาสนามบินช่วงนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสสวยๆแบบนี้ให้ดูให้เห็นนะครับ ให้ดูครับว่าสวยแค่ไหนนี่ฮะ ทุกที่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมต่างๆห้างร้านทั่วไปของกรุงเทพมหานครครับก็จะประดับประดาไปด้วยต้นคริสต์มาสนะครับ ไฟ ปีใหม่นะครับทุกที่ครับ แล้วก็นี่ครับบ้านเรานะครับสนามบินก็จะดูเงียบเหงาไปช่วงหนึ่งในช่วงอาทิตย์ของการเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับก็จะดู เงียบเหงาเป็นช่วงหนึ่งเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนมากยุโรปก็จะกลับบ้านครับไปเฉลิมฉลองกับครอบครัวครับ นี่ครับจะให้ดูนะครับใน ฝั่งของผู้โดยสารขาออกนะครับของสนามบินสุวรรณภูมินี้ครับคึกคักมากครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้คือในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับทุกคนจะให้ดูบรรยากาศของช่วงเช้าวันนี้ครับ เห็นไหมครับก็คึกคักเช่นเดิมครับนี่ฮะ มากันเยอะแล้วครับนี่ครับ ส่วนกลับก็กลับไปนะทุกคนส่วนเข้ามาก็ ก็เยอะเช่นกันนี่ฮะ นี่ครับทุกคนจะดูนะครับตรงฝั่งนี้ ออกมาแล้วนี่ครับก็จะเจอนี่ครับบริษัททัวร์ตัวแทนโรงแรมนะครับมารับไปยัง โรงแรมหรือว่าที่พักนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็คือจะให้ดูบรรยากาศชัดๆเลยครับในส่วนของผู้โดยสารนี่ครับที่เดินทางออกมาจากด่านแล้วครับด่านจาก ด่านตมนะครับทุกคนนี่ครับก็จะมาเจอญาติพี่น้องแล้วครับเห็นไหมฮะ ช่วงเช้าวันนี้ก็ยังเยอะแล้วก็พลุกพล่านเช่นเดิมนะครับนี่ฮะ อาจจะไม่เยอะเหมือนช่วงเย็นๆหรือช่วงบ่ายนะครับแต่ว่านี่ครับไฟล์เช้าๆก็เดินทางมาถึงแล้วนี่ครับ ให้ดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับออกมาแล้ว นี่ครับ ที่เห็นส่วนมากก็จะเป็นชาวเอเชียนะครับไฟเอเชียบ้านเราครับยังไม่เห็นชาวยุโรปนะครับช่วงเช้าๆวันนี้ครับถ้าเป็นยุโรปก็จะเป็นช่วงบ่ายๆครับอันนี้น่าจะเป็นชาวพม่านะครับทุกคนนี่ครับการแต่งกายนี่ครับเห็นไหมครับ ออกมากันเยอะแล้วครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ฮะ จริงๆชาวพม่าก็ชอบเที่ยวบ้านเรานะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาเกิดการรัฐประหารนี่ครับทำให้นี่ครับ ประเทศเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ การ ดูแลคนแล้วก็ จำกัดสิทธิเสรีภาพนะครับทำให้ชาวพม่าส่วนหนึ่งนะส่วนใหญ่เลยครับก็ไม่สามารถเดินทางมาประเทศไทยได้ง่ายเหมือนเช่นเดิมครับนี่ฮะ แต่ก็มีนะครับคนที่มีฐานะนี่ครับก็จะมาเที่ยวบ้านเราครับมารักษาพยาบาลที่บ้านเราหรือว่าช้อปปิ้งซื้อของครับนี่ฮะ ดูบรรยากาศนะครับในโซนของร้านอาหารนะครับนี่ครับในภายในตัวสนามบินนี่ครับ ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับช่วงนี้ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาช่วงแบบอาหารเช้าครับทำให้นี่ครับแต่ละร้านก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับที่มาใช้บริการเห็นไหมฮะ ให้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับแอดมินจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปนะครับไม่ว่าในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าขาออกแล้วก็ในส่วนของนี่ครับร้านอาหารนี่ครับที่บริการอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารฝรั่งต่างชาตินะครับมีพวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับก็เยอะครับนี่ครับ แต่ถ้าเกิดใครมาที่สนามบินแล้วก็ไม่อยากจะใช้บริการในส่วนที่มันค่อนข้างจะแพงครับตรงชั้นหนึ่งนะครับทุกคนชั้นล่างเลยก็จะมี food court นะครับ food court เป็นแบบศูนย์อาหารนะครับสำหรับให้คนทั่วไปครับอยู่แถวๆประตูประตูแปดประตูเก้าครับท่านผู้ชมชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าในโซนนี้ก็คือเป็นร้านอาหารทั่วไปครับนี่ครับตามสั่งแล้วก็อาหารไทยนะครับ ครับท่านผู้ชมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็ตอนนี้จะให้ดูไฟนะครับขาเข้านะครับ ระหว่างประเทศนะครับเห็นไหมครับ เริ่มหนาตาแล้วทุกคนนะครับ ไฟก็เริ่มลงเรื่อยๆแล้วครับ ยิ่งช่วงประมาณใกล้ๆเที่ยงนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านแล้วก็หนาแน่นที่สุดเลยครับนี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับ เห็นไหมครับ ปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาบ้านเราในช่วงปลายปลายปีของเดือนสุดท้ายนะครับ ก็เยอะนะครับ เยอะเยอะเช่นกันนะครับ ก็ภาวนาแล้วก็หวังว่าทุกคนเนาะหวังว่าถึงสิ้นปีนี้เราจะได้จำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่สวยงาม แล้วก็จะเป็นที่พอใจนะครับ อย่างน้อยๆนะครับถึงอาจจะไม่ตามเป้านะครับ ก็ขอให้เท่าๆกับประเทศมาเลเซียก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ มาเลเซียบ้านเราเป็นเป็นประเทศที่มาแรงมากครับจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับ เขานำหน้าเรานะทุกคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าคิดว่านะครับ ปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหานะครับ ก็จำนวนนักท่องเที่ยวของบ้านเราก็น่าจะแซงหน้าเพื่อนบ้านเราแน่นอนนะครับ ทุกคนนี่ฮะเพราะว่านี่ครับช่วงปลายปีนี้ครับเห็นไหมครับบรรยากาศที่นี่ก็คึกคักมากนะฮะทั้งในส่วนของผู้โดยสารที่เดินทางกลับประเทศไปนะครับนี่ฮะชั้นบนสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาตรงนี้ครับนี่ฮะก็โอเคนะครับทุกผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้วันนี้นะครับแอดมินมาสนามบินก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูทั่วไปภาพรวมครับนี่ครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็สามารถนะครับมาดูได้ของช่องนี้ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ